ถ้าพระเจ้านะ วางแผนให้คุณมาขอเขาเนี่ย เขาคงไม่ให้ศักยภาพคุณเรามาขนาดนี้ เขาไม่ได้วางแผนให้คุณมาขอเขาหรอก เขาวางแผนให้คุณสั่งการ ทำงานร่วมกับเขา สั่งการปุ๊บจักรวาลร่วมมือ คนไม่เข้าใจหลักการนี้มันก็ไปเชื่อเต็มเชื่อมั่วซั่วไปหมดอ่ะ เขาเชื่อทุกอย่างยกเว้นตัวเอง เขาเชื่อทุกอย่าง เดี๋ยวคำนี้ไปเขียนให้ด้วยนะ คนไม่พร้อมที่จะเชื่อทุกอย่าง ยกเว้นสิ่งที่มี อำนาจมากที่สุด คือศักยภาพในตัวเขาเอง ความเป็นพระเจ้าในตัวเขา ความเป็นยอดมนุษย์ในตัวเขา สิ่งที่พระเจ้าให้คุณมาตั้งแต่เกิด คือเวลาคุณมาเกิดเนี่ยพระเจ้าเหมือนบอกว่านี่คือก๊อปปี้ฉัน เวลาเราเนี่ยคือก๊อปปี้ ก็จะก๊อปปี้ของพระเจ้าเอาพลังงานไปหมดเลย ถ้าพระเจ้ามีคำคมอันหนึ่งโคตรเจ๋ง ถ้าพระเจ้านะ จะให้คุณมาขอเขาเนี่ย วางแผนให้คุณมาขอเขาเนี่ย เขาคงไม่ให้ศักยภาพคุณเรามาขนาดนี้ เขาไม่ได้วางแผนให้คุณมาขอเขาหรอก เขาวางแผนให้คุณสั่งการ ทำงานร่วมกับเขา สั่งการปุ๊บจักรวาลร่วมมือ เขาบอกว่าอยากได้อะไรลูกบอกเลย จักรวาลร่วมมือหมด แต่มนุษย์เนี่ยแม่งไม่ยอมเชื่อ มนุษย์เนี่ยขอเชื่อทุกอย่างยกเว้นตัวเขาเอง ยกเว้นสิ่งที่มีศักยภาพมากที่สุด โคตรไร้สาระเลยโอเคป่ะผมพูดตรงๆเลยนะอันนี้ผมแบบว่าไม่ห่วงทั้งสิ้นเพราะผมรู้ว่าสิ่งที่ผมพูดมันเป็นความจริง It's the truth มันเป็นความจริงโอเค อ่ะเวลาเขาไปหาหมอดูไม่มั่นใจ พอไม่มั่นใจปุ๊บศักยภาพหดหรือเยอะขึ้น เพราะว่าคุณไม่มั่นใจในศักยภาพการขายของคุณเองคุณไม่มั่นใจในการศักยภาพการ attract ดึงดูดสมมติว่าคนนี้บอกว่าเนี่ยเธอเนี่ย ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ได้ทั้งสองอย่าง ได้ความรักด้วยได้ความรักหรือว่า ธุรกิจ สำเร็จได้อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ทั้งสองอย่าง แม่งมาขีดชะตาอนาคตกูขนาดนี้เลยเหรอ คุณก็หน้าที่ของคุณคือบอกไร้สาระ กูนี่แหละกูบอกกูจะเอาทั้งสองอย่างแล้วกูเอาหมดเลย กูเอาหมดเลยทุกอย่าง นี่แหละคือความจริงคุณมีศักยภาพขนาดนั้นผมกล้า confirm ผมกล้าการันตี เพราะนี่มันเป็นความจริง และผมทำให้คุณดูแล้ว มันไม่ใช่เป็นความจริงอย่างเดียวแล้วผมแบบพูดขึ้นมาแบบลอยๆว่าพระเจ้าพูดอย่างนี้นะอยู่ในคัมภีร์โน้นนี้โน้นนี้ไม่ใช่ ผมทำให้คุณดูเลย สิ่งที่ผมแบบอยากเป็นนะคือแค่กับคนไทยคือ เป็นคนคนนั้นที่แสดงว่าเป็นหลักฐานให้คุณเห็นว่า มนุษย์สามารถทำได้ขนาดนี้เหรอวะ มนุษย์คนหนึ่งทำได้ขนาดนี้เหรอวะ คุณเก็ตปะ นี่มันผมตื่นด้วยพอมีคำคำนี้แม่งโคตรจะเป็นแรงบันดาลใจเลยคุณคิดปะมันไม่ได้ไปแข่งกับใครไงผมไม่ได้ไปบอกว่าฉันจะต้องเป็นโซเชียลมีเดียอันดับหนึ่งอันอินฟลูเอนเซอร์อันดับหนึ่งของประเทศไหนดูดิตื่นเช้ามาเช็คใครคนตามเยอะกว่าเราอู้ ร้อนรนไม่ใช่สิ่งที่ผมอยากเป็นและตื่นเต้นทุกวันคือ ฉันอยากจะเป็น คนคนนั้นน่ะที่คนเขามองแล้วว่าโอเค ฉันรู้ว่าฉันทำ หมายว่าคุณมองตัวเองหรือใครก็ตามมองตัวเองแล้วบอกว่า กูรู้ว่ากูทำได้เพราะบัณฑิตทำให้เห็นแล้ว ว่าบัณฑิตทำให้เห็นแล้วว่ามีทุกอย่างได้ไม่ต้องได้อย่างเสียอย่างไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณใช้หลักสูตรนี้นะครับคุณสามารถมีทุกอย่างได้เลย สามารถมีทุกอย่างโดยไม่ต้อง ห่วงอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องแคร์คำพูดใครๆทั้งสิ้นเพราะคุณรู้ว่า power มันอยู่ในตัวคุณเอง โอเคไหมครับโอเคเปล่าโอเคเปล่าในนี้ ทุกคน นี่เป็นเหตุผลไงนี่คุณรู้ว่าทำไมผมถึงอยากจะหน้าเด็กให้พวกคุณดูโดยไม่ต้องมีศัลยกรรม50อ่ะหน้าแบบนี้โอเคป่ะหน้า10หน้าเด็กหน้าเด็กป่ะหน้าเด็กป่ะ <laughs> เด็กใช่ป่ะ ไหนใครบอกว่าเด็กไม่เพราะอะไรเพราะผมอยากจะโชว์ให้คุณดูว่า มันเป็นตามที่ฉันสั่ง มันเป็นตามที่ฉันแล้วไม่ต้องมีหมอเหมืออะไรมามีดมากรีดหน้าไม่ต้อง นี่โบท็อกไม่มีนะครับไม่ต้องมาสงสัยเลยไม่มีโบท็อกทั้งสิ้นไม่มีศัลยกรรมโอเคไหม <laughs> คุณนบบอกว่าเด็กมากค่ะโค้ชเจี๊ยบบอกโอเคค่ะโกพิงบอกโอเคค่ะ <laughs> โอเค นี่คือวงจรอุบาทนะตอนแรกพอคนไม่มั่นใจศักยภาพมันอยากจะทำอะไรไหมถ้าคนบอกว่ามึงอะไม่เก่งธุรกิจหรอกมีใครมาตราหน้าบอกมึงอะไม่เก่งธุรกิจหรอก มึงอะไม่มีทางมีความรักหรอกในชีวิตมันอยากจะแต่งตัวให้สวยไหม แต่งไปก็ไม่มีประโยชน์ แปลว่าอะไรเขาอยากจะลงมือทำไหม
ไม่
ไม่อยากปล่อยหน้าเป็นนายเพิงไปยายเพิงไปเลยแล้วกันไม่เป็นไรไหนๆก็ไม่มีคนเอาแล้วช่างแม่งเถอะก็เป็นยายเพิงไปแล้วกันเป็นป้าไปเลยแล้วกันนะจบดีไหมมันจะได้ไป confirm ผลลัพธ์ พอผลลัพธ์บอกพอเป็นยายเพิงปุ๊บก็จะมีใครสนใจไหมก็ไม่มีใครสนใจ พอผลลัพธ์ก็ห่วยไปพอผลลัพธ์ห่วยปั๊บ ความมั่นใจหายอีกละ มันก็เป็นความเชื่อละโอ้กูคงไม่มีใครเอา confirm อีกเห็นไหม หมอดูบอกมาเป็นความจริงเลย กูคงไม่ได้แต่งหรอกเห็นไหมไม่มีใครเอาเลย confirm เป็นเครดิตหมอดูอีกนะ แม่นมากหมอดูแม่นมากนี่เธอหมอดูแม่นมากคนนี้ไปช่วยกันหน่อยแล้วไปหาคนนี้ <laughs> ไปกันใหญ่เลย แต่คุณรู้ไหมนี่ เวลาคนมาหาผมแล้วผมรู้คือมนุษย์มันมีศักยภาพอยู่แล้วมันแค่บางที ต้องการความมั่นใจ หน้าที่ของคนเป็นโค้ชหน้าที่ของคนเป็นครู จริงๆมากกว่าการสอนอะ สำคัญกว่าการสอนเลยคือการอะไรรู้ป่ะ ถ่ายทอดความมั่นใจ พูดอีกทีนะตรงนี้แม่งสำคัญสุดเลย หน้าที่ของคนเป็นครูอะ แล้วลูกศิษย์มาหาไม่ใช่บอก มีครูอย่างนี้เยอะนะเว้ย ลูกศิษย์มาหามึงคงไม่รอดมั้งกูว่านะ กูว่ามึงไม่เก่งเลขอ่ะกูว่ามึงไม่เก่งโน่นนี่อ่ะกูว่ามึงไม่เก่งอังกฤษโอ๊ยมึงเนี่ยมึงดูได้แค่นี้มึงยังทำไม่ได้เลยเมื่อครูแบบ <laughs> แล้วก็ทำให้เรารู้สึกไม่ดีด้วยนี่เป็นเพราะฉะนั้นอย่าเชื่ออะไรก็ตามที่มันไม่ใช่เรื่องดีสำหรับคุณห้ามเชื่อหมดเลยโอเคไหมจบไหม จบไหม เวลาเรื่องอะไรที่ไม่ดีสำหรับคุณไม่เชื่อหมดเลยปฏิเสธ กูพูดแต่เรื่องดีๆกับตัวกูเองเท่านั้นจบ เป็นการหลอกตัวเองไหมไม่ใช่ เดี๋ยวผมจะบอกเลยว่าไอ้ สิ่งนี้เนี่ยมันคือหลักสัจธรรมมันทำให้คนแม่งยิ่งใหญ่ขึ้นมา มันไม่ใช่การหลอกตัวเองนะ เดี๋ยวผมจะบอกคนที่แม่งชนะโอลิมปิกมันมีเหตุผล คนที่ชนะโอลิมปิกมีเหตุผล ผมชนะที่คาร์เนกีฮอลล์เป็นระดับโลกมีเหตุผลไม่ใช่ฟลุกไม่ใช่มั่วไม่ใช่พ่อแม่ดึงไม่ใช่มีเส้นไม่ใช่มีเหตุผล นี่นะครับทุกคน แต่คุณรู้ไหมว่าเวลาผมเนี่ย ยกตัวอย่างนะคุณรู้จักรุ้งใช่ไหม รุ้ง พิมพัตราที่ตอนนี้เธอดังมากนะครับ แล้วก็ เขามาจอมาเจอผมเนี่ย เขาก็แบบว่าไม่ยังไม่ได้เริ่มต้นไงเขาก็แบบ เรียกว่ามาเป็นศูนย์เลยแล้วกันนะเรียกว่าเป็นศูนย์ติดลบด้วยซ้ำเขาบอกว่าติดลบแล้วรู้สึกไม่ fulfill ไม่เติมเต็มกับชีวิตแล้วเขาก็มาเรียนกับผม แล้วก็ตอนนั้นเธอก็ไม่ค่อยมั่นใจ แต่ผมรู้ในหัวว่า ฉันจะต้อง transfer ฉันจะต้อง อะไรอะ ฉันจะต้องถ่ายโอนความมั่นใจให้กับเขา ตอนลุงมาเนี่ยไม่มีธุรกิจมีธุรกิจเล็กๆของเขาเป็นร้านเสริมสวยเล็กๆแล้วผมก็บอกลุงบอกว่าลุง รู้ไหมในตัวลุงเนี่ย มีธุรกิจ100 ล้านอยู่ ลุงรู้ป่ะแล้วตอนแรกเขาก็ไม่ค่อยเชื่อนะตอนแรกความมั่นใจเป็นแค่ประมาณแบบ 10% จริงเหรออาจารย์เขาพูดอย่างเงี้ยจริงเหรออาจารย์ได้เหรอลุงได้แบบนี้เหรอ แต่ผมก็ทุกครั้งที่เจอหน้าก็แบบ ใส่ความมั่นใจแล้วตาไม่กระพริบเลย คือบางทีตัวผมเองอาจจะมั่นใจแค่ 90% แต่ผมกล้าผมบอกเขาแล้วแบบมั่นใจแบบลุงรู้ไหมว่าลุงมี ธุรกิจ100 ล้านอยู่ในตัวลุงรู้เปล่าแล้วพูดแบบตาไม่กระพริบอะแบบไม่ให้เขาจับได้ว่าผมก็ยังมีสงสัยอีก 10% <laughs> ไม่แบบแต่ว่า เหมือนกับหมอดูทำกับคุณอะทำกับใครบางคนอะแต่ในทางลบเข้าใจป่ะแต่ผมทำกับเขาในทางบวกอะเวลาใครพูดอะไรกับคุณนะ แล้วคุณรับมานะ ถ้าเป็นทางดี ถ้าเป็นทางไม่ดีเขาจะเรียกว่าคำสาป แต่คุณดันไปรับมาเองอ่ะคุณไม่รับก็ได้อ่ะ มันมนุษย์ศาสตร์คำสาปกันให้กันตลอดเวลานะบอกก่อน ครอบครัวคุณคนรอบข้างคุณ คุณดันไปเชื่อเองอ่ะจริงๆคุณต้องรับผิดชอบ ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรมา คุณไม่รับก็ได้ พระพุทธเจ้าก็สอนนี่เวลาใครให้ของขวัญอะไรมา คุณไม่ต้องรับก็ได้ไหม ได้ เข้าใจป่ะใครด่าคุณคุณต้องรับมาหรือเปล่าไม่ต้องรับ จริงๆมันเป็นหน้าที่คุณเองนะคุณต้องรับผิดชอบนะเสือกไปรับมาเองอะที่รักแบบว่า <laughs> ไม่ได้ความเสือกแต่ว่าเราก็เสือกไม่ต้องรับก็ได้นะเข้าใจป่ะก็ไม่รับก็ได้นะขอบคุณครับคืนไปหน่อยเอากลับไปเลยไม่เอาละเข้าใจผมสะกดจิตตัวเองเท่านั้นฉันสะกดจิตตัวเองแต่เรื่องดีๆเท่านั้นอ่ะ กลับมาเรื่องนี้ ผมบอกว่าลุงไป ลุงมีธุรกิจพันล้านอยู่ในตัว มั่นใจ ใส่ความมั่นใจเขาเรื่อยๆเขาเริ่มขยายศักยภาพตัวเอง ตอนนั้นศักยภาพของเขาคือ แม่บ้านหนึ่งคน ที่สามีเลี้ยงเขายังพูดเองนะอันนี้เขาพูดเองผมไม่ได้เอาเรื่องเขามาแฉนะเขาพูดเองบ่อยๆว่าเขาอะไรนะ เขาอะไรเป็นเขาพึ่งหลัวกินอ่ะ เหมือนกับว่าเขาเกาะผัวกิน <laughs> เกาะผัวกินเขาเป็นชาวเกาะเขาพูดเองเป็นชาวตลกมากเลยแล้วก็ เริ่มธุรกิจก็แบบว่าคงเคงอยู่ตอนนั้นก็แบบว่าไม่รู้จะไปรอดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ศักยภาพเขาเพิ่มขึ้น ผมใส่บอก เจอหน้าทุกครั้งอ่ะลุงมีธุรกิจ100 ล้านอยู่ในตัวลุงมีธุรกิจ100 ล้านอยู่ในตัวลุงมีธุรกิจ100 ล้านอยู่ในตัวเจอหน้าทุกครั้งตอนนั้นเขาไม่ได้จ่ายเงินให้ผมด้วยนะ <laughs> ไม่ได้จ่ายเงิน private coaching อะไรด้วยนะ <laughs> มานวดหน้าเฉยๆค่า coaching คือนวดหน้าให้ผมเฉยๆหน้าถึงได้เด็กแบบนี้ไง อ่ะเพิ่มศักยภาพเขาไหมเพิ่ม เสร็จ แปลว่าอะไร พอเขารู้ศักยภาพตัวเองลงมือทำเยอะ ลงมือทำเพจทำ Facebook ทำรัวๆฟัง audio book ของผมทุกอันเปลี่ยน mindset ตัวเองตลอดฟังแล้วฟังอีกฟังแล้วก็เอาไปสอนต่อคนฟังแล้วก็ไปสอนต่อในเพจสร้างเพจตัวเองสร้างทุกอย่างขึ้นมา เสร็จแล้วพอลงมือทำเยอะๆเว้ย ผลลัพธ์เปลี่ยนไหมคุณว่า เปลี่ยนไหมตอนแรกอาจจะได้แค่10 ล้าน เริ่มมั่นใจขึ้น ความมั่นใจจากศูนย์กลายเป็น 20% ศักยภาพเพิ่มไหม นี่วงจรเขาที่วงจรมันเป็นวงจรที่ตรงข้ามกับวงจรอุบาทละไอ้คนรวยขึ้นก็รวยขึ้นอีกนี่เป็นเหตุผล ไอ้คนที่ไม่จนลงก็จนลงอีกนี่เป็นเหตุผลไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจนะจ๊ะ เศรษฐกิจไม่เกี่ยวไอ้คนที่มันคนรวยเนี่ยมันไม่สนใจอ่ะเดี๋ยวกูก็หาอย่างอื่นทำได้เองเวลาเศรษฐกิจไม่ดีกูก็หาอย่างอื่นทำแต่คนจนมันก็เศรษฐกิจไม่ดี อย่าทึ่งทำอะไรเลยนี่ศักยภาพหดไหมหดลงมือทำไหมไม่ลงงอมืองอเท้า เสร็จไงต่อผลลัพธ์ห่วยไหม ห่วยเสร็จแล้วไงต่อ Confirm เห็นไหมล่ะ กูบอกมึงแล้วว่าทำยังไงก็ไม่รุ่งหรอกเพราะเศรษฐกิจแม่งห่วยเพราะมันเขาจะ confirm ศักยภาพเพิ่มไหมไม่เพิ่มก็เท่าเดิมเข้าใจป่ะคราวนี้แปลว่าอะไรทุกอย่างอยู่ในมือคุณถูกต้องป่ะ ถูกต้องไหม ทุกอย่างอยู่ในมือคุณเองคราวนี้เอาละตั้งสติครับทุกคนถึงเวลาทำเอ็กซ์ไซส์แล้วผมจะบอกวิธีการ ผมจะบอกวิธีการนะที่คุณจะเอาชนะทุกอย่างได้เลย ผมจะบอกวิธีการที่คุณเนี่ย เคล็ดลับมันคืออะไรรู้ไหม Results in advance Results in advance คืออะไรเดี๋ยวผมจะบอกให้ทุกคนยืนขึ้น ทุกคนยืนขึ้นนะจ๊ะในห้องส่งด้วยเอาละยืนขึ้นยังยืนขึ้นยังยืนขึ้นยังเดี๋ยวจะสอนนะครับวิชา นี่ ถ้าคุณอยากสิ่งที่คุณต้องการได้มันคือตรงนี้ ผลลัพธ์ใช่ไหมล่ะ สิ่งที่คุณต้องการได้มันคือผลลัพธ์ข้อ3นี่ที่คุณต้องการได้ผลลัพธ์คืออะไร เงิน10ล้าน100ล้านพันล้านอะไรก็ว่าไปสุขภาพที่เจ๋ง ความสุข สุขภาพจิตที่ดีความสัมพันธ์กับคนรอบข้างที่ดีสิ่งที่คุณต้องนอนได้ทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ที่นี่ result แต่ result วิธีการที่จะทำให้แก้ปัญหาวงถ้าเกิดคุณอยู่ในวงจรอุบาทไปเรียบร้อยแล้วทำยังไงดีเกิดอยู่ในวงจรอุบาทไปเรียบร้อยเกิดแม่ง อะไรอะ เกิด อะไรอะเกิดเป็นนักกีฬาที่ห่วยไปเรียบร้อยแล้วคนแม่งตราหน้ามาแล้วว่ามึงเก่งมึงห่วยภาษาอังกฤษแล้วเราจะไปเชื่ออีกหรือว่า อะไรอะ คนมันตราหน้ามาแล้วหน้าอย่างมึงไม่มีทางหาเมียสวยได้หรอกกูเดินไปเชื่ออีก ก็เลยแบบปล่อยตัวอ้วนพุงพุ้ยหัวล้านอะไรอย่างนี้ แต่ มันมีทางแก้ทุกอย่างมีทางแก้ถ้าหมอดูทำนายมาแล้วบอกว่าโอ๊ยเป็นชีวิตมึงเนี่ยมึงตกต่ำแน่นอนหรือว่าอะไรอย่างนี้คุณ มันมีทางแก้ อยากรู้ไหม
อยากรู้
เขาเรียกว่า results in advance in advance แปลว่าอะไรล่วงหน้า วิชาเสกผลลัพธ์ล่วงหน้า อยากรู้ไหม
อยากรู้
อยากรู้ไหมวิชาเสกผลลัพธ์ล่วงหน้าเดินเสกผลลัพธ์ล่วงหน้าเขียนเองแล้วกันขี้เกียจเขียนวิชาเสกผลลัพธ์ล่วงหน้าโอเคป่ะนี่ วิชาเสกผลลัพธ์ล่วงหน้าคือแบบนี้นะทุกคนนะทำแบบนี้เอานิ้วชี้ไปข้างหน้านะ นิ้วชี้ไปข้างหน้าแล้วก็ นะเห็นเปล่าเห็นเปล่านี่เห็นเปล่าในกล้องโอเคเปล่าโอเคเอานิ้วชี้ไปข้างหน้าแบบนี้ทุกคนยืนยังยืนแล้วนะยืนยังยืนยังสองครั้งเนี้ยสองกล้องนี้ยืนยัง IG TikTok แล้วก็ Facebook YouTube เอานี่นะเสร็จแล้วก็ หมุนไปให้ไกลที่สุดหมุนกลับไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้สำหรับคุณ โอเคป่ะให้ไกลได้สำหรับคุณ หมุนไปไกลที่สุดแล้วจำตำแหน่งไว้มองไปข้างหลังว่ามันอยู่ตรงไหนวะนิ้วชี้กูอยู่ตรงไหนวะมองไปข้างหลังเนี่ยสมมติว่าผมชี้อยู่ที่ดอกไม้อันนี้ผมก็จำไว้ว่าดอกไม้อันนี้ใช่ไหม โอเคไหม เสร็จแล้วกลับมา โอเคไหมทำตามยัง โอเคคราวนี้หลับตา หลับตานะครับทุกคน เสร็จแล้วนึกภาพ ว่ามันชี้ไปเนี่ย หมุนไปแม่ง2 เท่าของเมื่อกี้เลยนึกภาพ นึกภาพเลยนะ นึกภาพในหัว เสร็จแล้วคิดไปว่ากูหมุนแบบหมุนแทบจะรอบตัวกลับมาอีกข้างหนึ่งเลยอ่ะเป็น360องศาเลยโอเคเปล่า คราวนี้นะเริ่มหมุน หมุนไปเลย หมุน แล้วหยุด หยุดเดี๋ยวนี้แล้วลืมตา แล้วคุณดูว่าคุณกำลังชี้อยู่ที่ไหน คุณเห็นไหมว่าคุณกำลังชี้อยู่ที่ไหน เก่งเปล่า นี่คือศักยภาพของคุณที่ขยายขึ้น โดยคุณไม่รู้ตัว เดี๋ยวอธิบายอีกทีนะคุณเก็ตได้ยังเนี่ย เอาใหม่เด้เอาใหม่เด้เดี๋ยวก่อนเอาใหม่เด้เดี๋ยวคุณจะไม่เก็ตอ้าว หันไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้ ไกลได้ โอเคไหม โอเค เห็นไหมคุณไปได้ไกลกว่าเดิม2 เท่าหรือเปล่า
ได้
ได้2 เท่า ถามว่า ศักยภาพนี้ เคยมีอยู่ในตัวคุณเปล่า มีป่ะไอ้คำว่าศักยภาพไอ้สิ่งที่คุณ คิดว่าตัวเองแม่งไม่เคยทำได้มันอยู่ในนั้นป่ะ อยู่แต่คุณรู้ไหม ไม่เคยรู้ แต่อะไรที่ทำให้เกิด result in advance ผลลัพธ์ในหัวเกิดผลลัพธ์ล่วงหน้า ผมจะเล่าให้ฟังผมจะเล่าอะไรให้ฟังอย่างหนึ่งตอนเด็กอายุ13ผมต้องไปแข่งว่ายน้ำตอนผมอายุ13แล้วคนที่ตอนผมไปแข่งผมก็ตัวกระเปียกเดียวนิดเดียวนะเว้ย แล้วคนที่แข่งด้วยแม่งตัวเท่าบ้าน ไม่รู้มันกินอะไรมามันตัวใหญ่กว่าผมเยอะมากผู้ชายอ่ะตัวแม่งสูงเท่าบ้านอ่ะ แล้วผมก็มองไปข้างๆโอ้โห แม่งสูงกว่ากู2 เท่า170 180แม่ผมยืนอยู่ข้างสระแม่ผม <laughs> ทำหน้าอย่างนี้ คือผมไม่เอาละไม่ดูแม่ไม่ดูแม่กูดูอย่างเดียว ผมจินตนาการถึงสระถึงปลายสระ ผมคิดภาพปลายสระ เนี่ยอายุ13นะเว้ยผมคิดภาพว่าปลายสระ แล้วผมก็ คิดภาพตัวเองว่ากูไม่ทำอะไรทั้งสิ้นกูกระโดดไปอย่างเร็วที่สุดแล้วกูจำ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 แล้วกูไปถึงปลายสระเร็วกว่าคนอื่น แล้วผมก็ไปถึงปลายสระ ก่อนหน้าคนที่แม่งแบบตัวใหญ่กว่าทั้งเยอะ แบบครึ่งสระเลยอ่ะเพราะตกใจมากเลย นี่คือ result in advance การจินตนาการ ล่วงหน้า
ว้าว
แล้วนี่มันทำให้เห็นผมว่าผมเห็นว่าเฮ้ยถ้ากูทำแบบนี้ได้กูทำอะไรได้อีก แต่ว่ากูเป็นคนระดับโลกได้ใช่ไหมกูเป็นคนสร้างตำนานได้ใช่ไหม คุณรู้เปล่าว่า ไม่ได้มีใครทุกคนมีวิชาแบบนี้นะ เวลาคนอื่นเขาสอนคุณอะ เวลาคนสำเร็จคนอื่นเขาสอนคนอะคนสำเร็จคนในโลกประเทศไทยเนี่ยเขาสอนคุณ เขาบอกว่าคุณ มึงอะควรจะเก่งมึงควรจะแต่ ควรจะทำอะไร แต่เขาไม่บอก how to เขาไม่บอกวิธีแบบนี้ เขาบอกไม่เป็นเพราะเขาไม่รู้ บางทีเขาสรุปมาไม่ได้ แต่ผมเป็นทำได้ทั้งสองอย่างผมทำเองได้ด้วยและผมสอนคุณ how to ได้ด้วย นี่คือสิ่งที่ผมพิเศษนี่คือสิ่งที่ผมฝึกมาผมอยากเป็นครูที่เก่งกูก็เป็นได้ ไม่ใช่กูเก่งอยู่คนเดียวแต่ฉันต้องถ่ายทอดให้คุณได้ด้วย คุณจะเอาไปทำไหม โอเคไหมและทุกอย่างมันคือการสร้างผลลัพธ์ในหัวก่อนล่วงหน้าทั้งนั้น วิชาสร้างผลลัพธ์ก่อนล่วงหน้า เครดิต TM Trademark Bundit Ungrangsee นะครับทุกคน <laughs> วิชาเสกผลลัพธ์ล่วงหน้านี่คือ แล้วเมื่อผมทำเกิดอะไรขึ้นอีกทุกผมใช้วิชานี้ทั้งชีวิตอะ ขนาดไปไม่ต้องพูดถึงเรื่อง conductor นะ conductor เรื่อง conductor ผมจินตนาการต่อเสมอเลยก่อนที่ผมจะขึ้นเวทีใหญ่ผมจินตนาการตัวเองเสกผลลัพธ์ล่วงหน้าว่าฉันขึ้นเวทีนั้นแล้วแม่งฉันสะกดทุกคน ฉันสะกดคนดูฉันสะกดนักดนตรีฉันสะกดกรรมการ ผมเสกผลลัพธ์ล่วงหน้าตลอด แต่ ในเรื่องการกีฬาในเนี้ยเพิ่งเกิดเพิ่ง2 ปีที่แล้ว ผมไปอเมริกา แล้วก็น้องชายแมรี่ ต้องพูดไว้อันนี้ต้องพูดไว้เป็น record ไว้เพราะ มันเป็นเรื่องปรากฏการณ์ น้องชายแมรี่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย น้องชายแมรี่อายุน้อยกว่าผมด้วย แล้ววันนั้นจัดแข่งวิ่งกันเว้ย เพียบเลยนะผู้ชายฝรั่งทั้งหมดเลยนะฝรั่งหมดเลยแล้วตัวใหญ่กว่าด้วยขายาวกว่าด้วย ผมตัวเล็กที่สุดอะเอเชียด้วย แต่ผมแบบว่าก็ไม่ได้มั่นใจมากนะเพราะไม่เคยได้วิ่งแข่งกับใครไงเข้าใจปะไม่เคยวิ่งแข่งกับใครเลยจริงๆก็ไม่ได้เป็น athlete อะไรขนาดไม่ได้เป็นนักกีฬาอะไรขนาดนั้นแต่ผมก็จินตนาการว่าฉันวิ่งถึงเส้นชัยก่อน แล้วก็แบบพอเขาบอกว่าไป ขาผมก็ทำตามคำสั่งหัวผมอะ เข้าใจปะ เดี๋ยวผมพูดอีกครั้งนะ ร่างกายของคุณเนี่ย มันจะปรับตัวตามสมองของคุณ บางทีคุณไม่รู้จักเทคนิคอะไรเล็กลึกซึ้งหรอก แต่ร่างกายแต่มันมี intelligence ของมันเองมันมีอัจฉริยะประดิษฐ์ของมันเอง มันมีอัจฉริยะในตัวของมันเองคือถ้าคุณเนี่ย ในหัวคุณชัดเจนว่าต้องการอะไรเนี่ย ร่างกายนี้แม่งปรับตัวตาม วันนั้นผมชนะเขาแบบครึ่งครึ่งครึ่งเลยอ่ะคือแบบว่าไปถึงเส้นชัยแล้วพวกเขายังแบบตุ้มเตี้ยมอุ้ยอ้ายเฮ้ยกูมาถึงฝรั่งก่อนฝรั่งอีกวะเนี่ยตัวไม่ใหญ่กูขายาวกูตั้งเยอะ จนวันนี้ลูกสาวผมยังแบบตกใจจนถึงวันนี้เลยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง เข้าใจปะ โอเค เพราะฉะนั้นเสกผลลัพธ์ล่วงหน้า นี่คือวิชาความสำเร็จที่ผมอยากจะให้คุณวันนี้